ค่ำคืนแห่งความเดือดดาลปกคลุมทั่วเกาะไต้หวัน เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นในสนามฟุตบอลที่ผู้คนตั้งความหวังไว้สูงสุด ทีมชาติไทยสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ด้วยการบุกถล่มทีมชาติไต้หวันคาบ้านอย่างยับเยิน ชนิดที่แฟนบอลเจ้าถิ่นแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง สกอร์สุดโหดที่ปรากฏบนจอไฟฟ้าไม่เพียงเป็นตัวเลขแห่งความพ่ายแพ้ แต่เป็นเหมือนรอยแผลลึกที่ฝังในใจของคนทั้งชาติ ความเงียบงันปกคลุมสนามในขณะที่นักเตะไทยโอบกอดกันด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ ขณะที่ใบหน้าของแฟนบอลเจ้าบ้านเต็มไปด้วยความตกตะลึงและโกรธเกรี้ยวในเวลาเดียวกัน การแข่งขันนัดนี้เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่ชาวไต้หวันมั่นใจเต็มเปี่ยม พวกเขาเชื่อว่าการเล่นในบ้านของตัวเองจะเป็นข้อได้เปรียบสำคัญและสามารถรับมือทีมชาติไทยได้ เพราะในอดีตหลายครั้งที่เจอกัน ทั้งสองทีมมักสูสีแต่ครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่นาทีแรกเสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าบ้านดังสนั่นไปทั่วสนาม แต่เพียงไม่นานทุกอย่างกลับเงียบลงเมื่อไทยเริ่มเปิดเกมบุกอย่างดุดัน ด้วยความเร็วเทคนิคและความแม่นยำที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด แฟนบอลที่เคยเชื่อว่าทีมชาติของตนจะคุมเกมได้เริ่มมองหน้ากันด้วยความงุนงง เพราะลูกทีมจากแดนสยามเล่นเหมือนคนที่กำลังจะพิสูจน์บางสิ่ง พวกเขาไม่เพียงต้องการชนะแต่ต้องการแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยกลับมาแล้ว ลูกแรกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจากจังหวะประสานงานที่เฉียบขาด บอลผ่านเท้าเพียง 3 ครั้งก่อนจะหลุดเข้าเขตโทษและจบลงด้วยการยิงเสียบมุมอย่างสวยงาม เสียงเฮของแฟนบอลไทยที่ตามไปเชียร์ดังขึ้นราวกับแผ่นดินไหวเล็กๆ ขณะที่แฟนเจ้าบ้านนิ่งอึ้งบางคนยกมือกุมหน้าบางคนเริ่มสบถเบาๆแต่ยังไม่ทันตั้งตัวไทยก็ซัดลูกที่2เข้าไปอีกอย่างเด็ดขาด เกมผ่านไปเพียง 20 นาทีแต่ไต้หวันตามหลังถึง 2 ลูก และสิ่งที่เลวร้ายกว่าคือพวกเขาแทบไม่มีโอกาสยิงตอบกลับเลยแม้แต่ครั้งเดียว ความโกรธเริ่มแผ่ซ่านในหมู่แฟนบอลเจ้าถิ่น เสียงตะโกนด่าทอผู้เล่นของตัวเองเริ่มดังขึ้นทั่วอัฒจันทร์ ผู้เล่นบางคนเริ่มออกอาการกดดัน เสียบอลง่ายเล่นผิดพลาดต่อเนื่องส่วนไทยกลับเล่นอย่างมั่นใจเหมือนรู้ว่าทุกจังหวะจะทำให้คู่แข่งเสียขวัญ เมื่อครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ที่แฟนบอลเจ้าบ้านไม่อยากเชื่อ 3-0 ชาวไต้หวันทั้งประเทศเริ่มพูดถึงเกมนี้ผ่านโลกออนไลน์ คำว่า อายทั้งประเทศ ถูกโพสต์ซ้ำๆใน X และ Facebook แฟนบอลบางคนถึงขั้นกล่าวว่า นี่ไม่ใช่ฟุตบอลแต่เป็นการลงโทษ ความคับแค้นแผ่ไปทั่วโลกออนไลน์ในขณะที่ทีมชาติไทยกำลังยิ้มอยู่ในห้องแต่งตัว นักข่าวไทยรายงานจากข้างสนามว่า นักเตะไทยมีความมั่นใจมากกว่าที่เคย เหมือนทุกคนเข้าใจในจังหวะของกันแอละกัน การเล่นเป็นทีมที่ลงตัวทุกส่วนนี้ทำให้ไต้หวันแทบไม่มีช่องโหว่ให้โจมตีได้เลย ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความพยายามของไต้หวันที่จะทวงคืนศักดิ์ศรี พวกเขาเดินหน้าบุกอย่างหนักแต่กลับโดนไทยสวนกลับอย่างรุนแรง ทุกครั้งที่ไต้หวันขึ้นเกมสูงไทยจะใช้ความเร็วสวนกลับจนแนวรับเจ้าบ้านแตกเป็นเสี่ยง จนในที่สุดลูกที่ 4 ก็ตามมาอย่างไม่ปราณี จากจังหวะหลุดเดี่ยวที่กองหน้าทีมชาติไทยล็อกหลบผู้รักษาประตูและยิงเข้าไปอย่างเยือกเย็น สกอร์ 4-0 ทำให้สนามทั้งสนามกลายเป็นสุสานแห่งความเงียบ เสียงโห่จากแฟนเจ้าบ้านดังขึ้นทั่วอัฒจันทร์ เด็กบางคนร้องไห้แฟนบอลบางคนปาลูกโป่งและขวดน้ำลงพื้นด้วยความโกรธจัด ความรู้สึกนั้นเหมือนโดนทีมที่เคยดูถูกไว้สอนบทเรียนกลางบ้านตัวเอง หลังจบเกมนักข่าวต่างชาติหลายสำนักลงพาดหัวว่า ทีมชาติไทยบุกไต้หวันถล่มยับในเกมแห่งศักดิ์ศรี เว็บไซต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายแห่งชื่นชมการเล่นของทีมไทย โดยเฉพาะความเร็วและความเข้าใจเกมที่ดีขึ้นมากจากยุคก่อนหน้า แต่ในไต้หวันกลับตรงกันข้ามสื่อเจ้าถิ่นบางแห่งใช้ถ้อยคำรุนแรงถึงขั้นกล่าวว่า นี่คือความพังพินาศที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไต้หวัน ผู้จัดการทีมโดนชาวเน็ตเรียกร้องให้ลาออกทันที ขณะที่นักเตะบางคนถูกโจมตีบนโซเชียลมีเดียอย่างหนัก ถึงขนาดต้องปิดคอมเมนต์ชั่วคราว มีแฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ว่า พวกคุณไม่สมควรใส่เสื้อตัวนั้นอีก ความโกรธนั้นไม่ใช่แค่เพราะแพ้ แต่เพราะแพ้อย่างไร้ศักดิ์ศรีในบ้านตัวเอง ขณะเดียวกันในฝั่งไทยโลกออนไลน์เต็มไปด้วยความดีใจปนความภูมิใจ แฟนบอลต่างแชร์คลิปจังหวะยิงประตูอย่างสนุกสนาน คอมเมนต์เต็มไปด้วยคำชมเช่น นี่แหละฟุตบอลไทยของจริง หรือ บุกแบบนี้ใครก็กลัว บางคนถึงกับนำคลิปมาทำมีมล้อเลียนไต้หวันเบาๆเช่นนภาพนักเตะไต้หวันถือร่มกันฝนแต่โดนลูกบอลยิงใส่ หรือแคปชั่น อัดจนฝนหยุดตก ทำให้แฟนบอลชาวไต้หวันบางส่วนไม่พอใจยิ่งขึ้น หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับในเพจไทยอย่างดุเดือด บางคนใช้คำแรงบางคนประชดประชันแต่แทนที่จะเกิดการทะเลาะใหญ่โต ชาวเน็ตไทยส่วนใหญ่กลับตอบแบบขำๆทำให้สถานการณ์กลายเป็นกระแสไวรัลในเอเชีย คอมเมนต์จากแฟนบอลประเทศอื่นๆ ก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยแฟนบอลเวียดนามบางส่วนเขียนว่า ไทยกลับมาแล้วระวังไว้ด้วย ส่วนแฟนบอลมาเลเซียบอกว่า นี่คือสัญญาณว่าทีมไทยยังคงเป็นเจ้าอาเซียน ขณะที่แฟนบอลญี่ปุ่นบางคนถึงกับชมว่า ฟุตบอลไทยพัฒนาอย่างมีระบบเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน ด้านแฟนบอลจีนบางคนก็ออกมาประชดว่า ไต้หวันแพ้ไทยขนาดนี้อย่ามาแข่งกับเราเลย ซึ่งยิ่งจุดชนวนให้แฟนบอลไต้หวันโกรธหนักกว่าเดิม หลายวันหลังเกมนั้นโลกโซเชียลของไต้หวันยังไม่สงบ #เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไต้หวัน shame และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยฟุตบอลถูกพูดถึงหลายแสนครั้งสื่อท้องถิ่นต้องออกมาวิเคราะห์ว่าทำไมทีมถึงพังยับเยินขนาดนั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลไต้หวันบางคนยอมรับว่า ทีมชาติไทยมีระบบการพัฒนาที่ชัดเจนกว่า พวกเขามีลีกที่แข็งแกร่งและมีนักเตะเล่นต่างประเทศมากขึ้น ในขณะที่ไต้หวันยังขาดความต่อเนื่องและขาดแรงสนับสนุนจากรัฐบาลด้านงบประมาณ ซึ่งคำอธิบายนี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้แฟนบอลหายโกรธ เพราะความพ่ายแพ้ครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นความอับอายระดับชาติ มีบางคนถึงกับบอกว่า ถ้าแพ้แบบนี้อีกครั้งเราควรเลิกเรียกว่าฟุตบอลทีมชาติได้แล้ว อีกด้านหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์อย่างสุภาพว่า พวกเขาไม่ต้องการย่ามใจหรือเยาะเย้ยใคร แต่ต้องการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของทีมไทยในเอเชีย การเล่นที่ดุดันและเด็ดขาดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนที่ซ้อมมานาน กัปตันทีมกล่าวว่า เรารู้ว่าเกมนี้ไม่ง่ายแต่เรามาที่นี่เพื่อเล่นฟุตบอลของเราให้ดีที่สุด และผลลัพธ์มันก็ออกมาตามนั้น คำพูดนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อเอเชียที่มองว่าไทยแสดงความเป็นมืออาชีพทั้งในและนอกสนาม ในขณะเดียวกันมีแฟนบอลชาวไต้หวันบางส่วนที่เริ่มมองอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น พวกเขายอมรับว่าไทยเหนือกว่าทั้งเทคนิคและความเข้าใจเกมจริงๆ มีคนหนึ่งเขียนในเว็บบอร์ดว่า เราควรเรียนรู้จากไทยมากกว่าด่าพวกเขา แต่ความเห็นแบบนี้ก็ถูกแฟนบอลบางกลุ่มต่อว่า พูดแบบนี้เหมือนยอมแพ้ ความแตกแยกทางความเห็นเริ่มเกิดขึ้นในกลุ่มแฟนบอลเอง หลายคนเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างฟุตบอลภายในประเทศใหม่ทั้งหมด เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก ไม่เพียงแต่ในไต้หวันเท่านั้นที่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากเกมนี้ แต่ในภูมิภาคอาเซียนทั้งหมดต่างพูดถึงชัยชนะของทีมชาติไทย หลายสำนักข่าวมองว่านี่คือสัญญาณขององค์การฟื้นคืนชีพของฟุตบอลไทย หลังจากช่วงเวลาที่ฟอร์มตกในหลายปีที่ผ่านมา การที่ไทยสามารถออกไปถล่มคู่แข่งในเกมเยือนขนาดนี้ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งทางจิตใจและแท็กติก บางคนถึงกับพูดว่า ถ้าไทยรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้พวกเขาอาจกลับมาเป็นทีมชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แท้จริงอีกครั้ง ส่วนฝั่งไต้หวันเองยังคงต้องเผชิญแรงกดดันจากแฟนบอลอย่างต่อเนื่อง มีการชุมนุมเชิงสัญลักษณ์หน้าอาคารสมาคมฟุตบอลไต้หวันพร้อมชูป้ายว่า เราต้องการทีมชาติที่สู้ได้จริง ขณะที่สื่อบางแห่งรายงานว่ามีการพิจารณาปรับโครงสร้างทีมและหาผู้จัดการทีมคนใหม่ทันที ชาวเน็ตบางส่วนถึงกับเสนอให้จ้างโค้ชจากประเทศไทยไปช่วยฝึกสอน เพื่อยกระดับทีมซึ่งกลายเป็นกระแสฮือฮาและถูกแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวาง จากความโกรธกลายเป็นบทเรียนใหญ่ของวงการฟุตบอลไต้หวัน การพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายต้องหันกลับมามองว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่เป็นภาพลักษณ์ของชาติเมื่อทีมชาติแพ้แบบไม่เหลือซากต่อหน้าคนทั้งโลก มันไม่ใช่แค่สกอร์แต่คือศักดิ์ศรีที่ถูกพรากไปและในอีกด้านหนึ่งมันคือสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังเดินถูกทาง นักวิเคราะห์บางคนถึงขั้นบอกว่า นี่อาจเป็นเกมที่เปลี่ยนอนาคตของสองประเทศในเส้นทางฟุตบอลเอเชีย เพราะขณะที่ไทยกำลังพัฒนาอย่างมั่นคง ไต้หวันอาจต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมด ในโลกออนไลน์ไทยกระแสความภูมิใจยังคงดำเนินต่อไปหลายวัน มีการทำคลิป reaction จากแฟนบอลต่างชาติที่ดูเกมนี้แล้วตกใจว่าทำไมไทยเล่นได้เหนือขนาดนั้น คอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่น ฮ่องกง มาเลเซีย และอินโดนีเซียต่างกล่าวชื่นชม บางคนพูดว่า ทีมนี้มีจิตวิญญาณเหมือนยุคทองอีกครั้ง ขณะที่แฟนบอลยุโรปบางคนที่ได้ดูไฮไลท์ก็พูดว่า ฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ เพราะทีมไทย สิ่งเหล่านี้กลายเป็นพลังบวกให้กับทีมชาติไทยอย่างมาก แต่ในอีกด้านหนึ่ง ชาวไต้หวันยังคงเจ็บปวดกับความพ่ายแพ้ มีคลิปไวรัลที่แฟนบอลผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ในสนามและพูดว่า เรารักทีมของเราแต่คืนนี้เรารู้สึกเหมือนถูกหักหลัง คลิปนั้นถูกแชร์ไปทั่ว TikTok และได้รับคอมเมนต์นับหมื่นส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจแต่บางส่วนจากต่างประเทศก็แซวเบาๆว่า อย่าโกรธเลยฟุตบอลก็แบบนี้แหละ ซึ่งยิ่งทำให้แฟนบอลไต้หวันบางคนรู้สึกว่าทั้งโลกกำลังหัวเราะเยาะพวกเขา ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วันความโกรธเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน หลายสื่อในไต้หวันเริ่มเสนอให้มีการปฏิรูปฟุตบอลอย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้ต้องเจอความอับอายแบบนี้อีก ขณะที่แฟนบอลบางส่วนในไทยกลับพูดด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรว่า อย่าท้อเลยเราเคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกัน การตอบรับอย่างสุภาพนี้ทำให้แฟนบอลไต้หวันบางคนเริ่มมองเห็นด้านบวกของฟุตบอล ว่าความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบแต่คือแรงเริ่มต้นใหม่ สุดท้ายแล้วเกมฟุตบอลหนึ่งนัดอาจจบภายใน 90 นาที แต่ผลกระทบของมันอาจอยู่ในใจผู้คนไปอีกนาน สำหรับชาวไต้หวันมันคือความโกรธความอับอายและบทเรียนครั้งใหญ่สำหรับชาวไทยมันคือความภูมิใจความสุขและการยืนยันว่าฟุตบอลไทยยังคงมีลมหายใจที่แข็งแกร่ง การบุกถล่มคู่แข่งคาบ้านจนไม่เหลือซาก ไม่เพียงแค่สร้างข่าวในวันนี้แต่จะถูกพูดถึงไปอีกนานในฐานะ เกมแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่ทำให้ทั้งเอเชียหันกลับมามองว่าทีมชาติไทยกำลังจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอย่างแท้จริง และในความเดือดดาลของชาวไต้หวันนั้น อาจซ่อนแรงบันดาลใจที่จะทำให้พวกเขากลับมาแข็งแกร่งขึ้นในวันข้างหน้า เพราะฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของแพ้หรือชนะเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีความพยายามและหัวใจของคนทั้งชาติที่ไม่ยอมแพ้ต่อเสียงนกหวีดสุดท้าย